ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระ แรม แปด ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีมะโรง ตรงกับวันทหารม้า และวันอักษรเบรลล์ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้อาจตกงานแบบไม่รู้ตัว หรือเกิดอุบัติเหตุในงานแบบไม่คาดฝัน อย่าประมาทเด็ดขาด ไม่ควรเริ่มกิจการหรืองานใหม่ในวันนี้ ขอให้หลีกเลี่ยงการลงทุน หรือเจรจาในเรื่องสำคัญ บางคนอาจต้องตัดสินใจเลิกกิจการที่ตนเป็นเจ้าของอยู่ การเงิน การเงินคล่องมือขึ้น หมุนได้สะดวกขึ้นกว่าเดิม เริ่มมีสัญญาณที่ดีทางการเงิน ค้าขายมีกำไรมากขึ้น เพราะคุณรู้จักปรับเปลี่ยนแผนการขายและการตลาดให้สอดรับกับสภาพเศรษฐกิจ ถ้ายังทำในรูปแบบเดิมๆ การเงินก็จะติดขัดแบบเดิม ความรักและครอบครัว ระวังถูกหลอกโดยการใช้ความเสน่หาเข้ามาหลอกล่อคุณ มีเกณฑ์ที่จะเสียทั้งตัวทั้งใจ หากไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ หรือเชื่อคนง่ายจนเกินไป วันนี้ให้ดูแลเด็กในปกครองที่กำลังเป็นวัยรุ่นให้ดีนะคะ เพราะอาจจะโดนล่อลวงได้ง่าย ส่วนคนโสด คนที่เข้ามาหาคุณในวันนี้ก็อย่าเพิ่งไว้ใจค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อ ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดี เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ทำอยู่จะมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานที่เกี่ยวกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ จะทำให้เกิดความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด เป็นที่รู้จักกว้างขวาง งานธนาคาร หรือเป็นนายทุนเงินกู้ จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ มีความขยันขันแข็งเป็นอย่างดี การเงิน การเงินมักจะเป็นเรื่องหนักที่ทำให้คุณต้องปวดหัวในวันนี้ ยิ่งหากมีหนี้สินจะถูกทวงถาม ถูกกดดันอย่างหนัก จนคุณไม่รู้จะแก้ไขยังไง จึงควรใช้สติให้มาก เงินที่คาดหวังก็จะยังไม่ได้ดังหวัง คนที่เคยช่วยเหลือ วันนี้ก็กลับถูกปฏิเสธ ความรักและครอบครัว คนที่ไม่เข้าใจกันมานานจะได้เข้าใจกันสักทีในวันนี้ ตามจีบใครไว้ก็มีเกณฑ์จะได้ตกลงปรงใจ เอาชนะใจเขาได้สักที แต่บางคนก็จะตัดสินใจเลิกจีบ เลิกหวังในความรักข้างเดียวก็มี แต่ก็ถือว่าได้เป็นอิสระทางจิตใจ พักผ่อนใจสักพัก สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคล วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่ต้องตัดสินใจ คุณจะทำได้ดี แต่มักจะไม่ค่อยทันใจ ซึ่งควรเพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกสักหน่อย เพราะจะไม่ทันกินได้ การทำงานแบบปิดทองหลังพระ ไม่อยากจะโดดเด่น ทำให้คุณเป็นที่เคารพรักมากขึ้น ยิ่งคุณเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะยิ่งมีชื่อเสียงที่ดี การเงิน คุณผ่านอะไรมามาก จึงมีประสบการณ์ในการวางแผนทางการเงินเป็นอย่างดี หุ้น หรือธุรกิจที่คุณลงทุนไว้ จะมีผลกำไรให้คุณเก็บเกี่ยวได้สมดังใจในวันนี้ และมีเกณฑ์ที่จะงอกเงยขึ้นอีกเรื่อยๆ การเงินไม่พบปัญหา มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น ความรักและครอบครัว ความรักเหมือนปาฏิหาริย์ ทั้งที่เดินสวนกันแทบทุกวัน แต่เพิ่งได้สบตากันวันนี้ คนโสดจะมีโชคด้านความรักในรูปแบบที่ไม่น่าเชื่อ ส่วนคนมีครอบครัวก็มีเกณฑ์จะได้รับความรัก ความอบอุ่น มีโชคจากคนในครอบครัว สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมอำนาจอิทธิพล ความเชื่อฟังจากบริวาร และชัยชนะ เวลามงคล สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่ไม่อยู่กับที่ต้องเดินทางหรือใช้ความกว้างขวางในการวิ่งเต้น จะโดดเด่นและประสบความสำเร็จ การสอบแข่งขัน การประกวดราคา ก็จะสามารถกำชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็น วันนี้ความกระตือรือร้นสูง และมักจะมีความก้าวหน้าเหนือคู่แข่ง การเงิน การเงินที่ตึงมือจะคลี่คลายลงได้ ได้รับเงินฟลุกๆ ได้เงินรางวัล หรือจากผลงานที่ผ่านมาของคุณ บางคนจะได้รับของมีค่า หรือของขวัญจากผู้ที่ชื่นชมในตัวคุณ เงินที่คาดหวังไว้ก็มีเกณฑ์สมหวัง ความรักและครอบครัว วันนี้คุณจะพบว่าคนที่คุณเคยมองข้ามไปนั้น กลับเป็นคนที่น่าสนใจ ยิ่งหากเคยมีความหลังได้คบกันมาก่อน ถ่านไฟเก่าก็จะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง แต่บางคนก็อาจจะได้แต่เฝ้าคิดถึงคนรักเก่า หรืออดีตรักที่หวานชื่นอย่างมีความสุขเท่านั้น สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความเป็นมงคล ความสง่างาม โดดเด่นเหนือคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน อย่าทำงานแบบบ้าอำนาจมากนัก เพราะจะทำให้เกิดความกดดันกับผู้ร่วมงานมากเกินไป วันนี้คุณอยากให้งานออกมาดีที่สุด จึงเข้มงวด และทุกคนก็ดูจะเกรงใจคุณ การเงิน คุณไม่สนใจหรือกระตือรือร้นในการหาเงิน แต่กลับมีโชคทางการเงิน บางทีก็ใช้จ่ายเกินตัว จ่ายสุรุ่ยสุร่าย และมีเกณฑ์ใช้เงินในการเที่ยวเตร่ ควรหันมาสนใจตัวเลขในบัญชีบ้างนะคะ ความรักและครอบครัว ครอบครัวจะให้โชคแก่คุณ มีเกณฑ์ได้ร่วมกันทำกิจกรรม หรือเปิดกิจการร่วมกันกับคนในครอบครัว หรืออาจได้รับมรดก สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในบ้านแข็งแรง คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ร่ำรวย หรือมีตระกูลที่ดี สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณมีเกณฑ์ได้เปิดกิจการเป็นของตนเอง และยังมีคนที่นับถือในตัวคุณตามมาช่วยเหลือ หรือขอร่วมงานกับคุณอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานแขนงไหน ก็จะมีความก้าวหน้าอย่างเด่นชัด โดยเฉพาะธุรกิจบ้านเช่า จะโดดเด่นเป็นพิเศษ คนทำงานประจำ ความซื่อสัตย์เอาการเอางานของคุณ จะทำให้คุณได้รับการประเมินผลงานเป็นที่น่าพอใจ การเงิน คุณเหมือนหมดพลังในการหาเงิน เพราะเอาแต่ครุ่นคิดและเศร้าใจกับการบริหารการเงินที่ผิดพลาด จนเกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไข จึงทำให้การเงินของคุณต้องหยุดชะงักและย่ำแย่ลงไป รีบเพิ่มกำลังใจแล้วลุกขึ้นมาทำเงินได้แล้วนะคะ ความรักและครอบครัว ความสัมพันธ์และเรื่องการเงินในครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณและคนรักต่อสู้ร่วมกันมาตลอด แต่ก็ยังรู้สึกถึงความฝืดเคืองที่บั่นทอนจิตใจ ขอให้จับมือกันให้แน่นๆ แล้วเดินฝ่าไปด้วยกันนะคะ ส่วนคนโสดยังไม่คิดมีรัก เพราะต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ก่อนที่คิดจะมีใครเข้ามาแชร์ในชีวิต สีมงคล สีเขียว เสริมเมตตา เสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความราบรื่นด้านการเงิน โชคลาภ การเพิ่มพูนของทรัพย์สิน เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณอย่าโผงผางหรือปากตรงกับใจมากเกินไป ควรดูสถานการณ์ก่อนพูดด้วย คุณจะได้รับข่าวดีที่รอคอย ความภาคเพียรพยายามของคุณจะสำฤทธิ์ผลเป็นรูปธรรมในวันนี้ การเงิน ระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันจะทำให้คุณต้องเสียเงิน โดยเฉพาะอุบัติเหตุในการสัญจรเดินทาง อย่าเสี่ยงโชคหรือใช้เงินฟุ่มเฟือย เพราะจะหาเงินได้ยากและเกิดความขัดสนขึ้นได้ ความรักและครอบครัว คุณมีโชคทางด้านความรักจะมีเสน่ห์มาก คนโสดจะได้พบกับคู่แท้ที่คุณรอคอย และจะตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็น คนรัก คู่ครองและครอบครัว มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีเขียว เสริมการหมุนเงินคล่องมือ มีโชคลาภมรดก กำไรจากการค้าขาย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความองอาจสง่างาม ความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จสมหวัง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาคนเกิดวันเสาร์ การงาน อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่ต้องออกแรงมากนัก เพราะคุณทำงานเก่ง มีความฉลาดในการวางแผนงาน งานจะมั่นคงขึ้น บางคนจะสามารถเกษียณก่อนเวลาได้ ทั้งคุณยังฉลาดในการคบคน ใครที่จะทำให้เดือดร้อน คุณจะไม่สุงสิงด้วยเลย การเงิน เริ่มมีสัญญาณที่ดีของการเงินที่เคยติดขัดจะคลี่คลายไปได้ในทางที่ดี มีความคล่องตัวมากขึ้น ครอบครัวมีส่วนช่วยเหลือด้านการเงินแก่คุณ ใช้จ่ายยังต้องระมัดระวังอยู่ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการซื้อความสุขให้คนในครอบครัว ความรักและครอบครัว วันนี้อย่าดื้อดึงกับคนในครอบครัวนักนะคะ เพราะเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรรู้จักปรับตัว เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง ส่วนคนโสดจะถูกมองว่าหยิ่งได้ เพราะมักจะมองแต่คนที่อยู่สูงกว่าตนเอง สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความร่าเริงร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกา